เรือพิฆาต USS โดนแล้วฮูตีรัวขีปนาวุธจากดินแดนเยเมนสวนสหรัฐจัดบินรบ 50 ลำเฮลิคอปเตอร์โจมตีอีก 12 ลำให้อิสราเอลแต่ได้ปี 69 จากสถานการณ์ในทะเลแดงค่ะยังคงมีความเคลื่อนไหวจากฝ่ายอิสราเอลโดยพันธมิตรอย่างสหรัฐท่ามกลางการโจมตีของเยเมนต่อเรือสินค้าและเรือรบมีการตอบโต้กันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทั้งนี้เมื่อวันที่ 26 มกราคม ปี 2567 ที่ผ่านมาเว็บไซต์ Top War ค่ะได้มีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลล่าสุดในการโจมตีเรือของสหรัฐโดยนักรบฮูตีว่ากองบัญชาการกลางสหรัฐรายงานเรือพิฆาตของกองทัพเรือสหรัฐ USS Carney ถูกยิงจากเยเมนโดยขบวนการอัลซาอัลลอหรือว่ากลุ่มฮูตีกองทัพสหรัฐค่ะมีการระบุว่ากลุ่มฮูตีได้มีการยิงใส่เรือพิฆาตอเมริกันลำหนึ่งขณะที่ฝ่ายหลังกำลังปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในน่านน้ำของอ่าวเอเดนขีปนาวุธค่ะถูกยิงไปที่เรือซึ่งถูกยิงตกโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของเรือเป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนหน้านี้เป็นเรือพิฆาต USS Carney ที่กองทัพสหรัฐใช้ในการโจมตีด้วยขีปนาวุธต่อเป้าหมายของกลุ่มฮูตีใกล้กับสนามบินในซานาในเยเมนเรือดังกล่าวถูกส่งโดยกองทัพเรือสหรัฐไปยังทะเลดำ 5 ครั้งโดยส่งไปก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการพิเศษทางทหารของกองทัพรัสเซียในยูเครนด้วยซ้ำในปี 2023 สหรัฐอเมริกาได้มีการส่งเรือพิฆาตไปยังตะวันออกกลางโดยมีข้อสังเกตว่านี่ไม่ใช่การโจมตีครั้งแรกของฮูตีต่อเรือพิฆาตของอเมริกาก่อนหน้านี้มันยังถูกยิงด้วยจรวดและพวกเขายังพยายามที่จะโจมตีโดยใช้ยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับอีกด้วยเป็นที่รู้กันดีว่าเรือลำนี้เป็นของเรือพิฆาตชั้นอารีเบิร์กเปิดตัวในปี 1994 และมีลูกเรือ 337 คน ปัจจุบันเรือพิฆาตเป็นส่วนหนึ่งของกองเรือที่ 6 ของกองทัพเรือสหรัฐกลุ่มฮูตีค่ะมักจะมีการยิงใส่เรือที่เชื่อมโยงกับสหรัฐ สหราชอาณาจักรและอิสราเอลที่ปรากฏในทะเลแดงและอ่าวเอเดนซึ่งอยู่ในรัศมีของขีปนาวุธอันซาอัลเลาะห์ดังที่เราเห็นแม้จะมีการโจมตีในดินแดนเยเมนแต่กลุ่มฮูตีก็ยังคงมีศักยภาพในการรบที่สำคัญปฏิบัติการทางทหารที่ประกาศโดยสหรัฐอเมริกาและบริเตนใหญ่เพื่อต่อต้านขบวนการอันซาอัลเลาะห์นั้นกระตุ้นให้กลุ่มฮูตีเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นในการดำเนินการต่อเรือและเรือของชาติตะวันตกโดยในขั้นต้นพวกเขาได้มีการยิงเฉพาะเรืออิสราเอลเพื่อเป็นสัญญาณแห่งความสามัคคีกับการต่อสู้กับขบวนการฮามาสปาเลสไตน์เพื่อต่อต้านปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซานอกจากนี้ในวันเดียวกันท็อปวอลยังมีการเผยแพร่ข้อมูลที่ระบุว่าเยรูซาเล็มโพสต์เปิดเผยสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลได้ทำข้อตกลงด้านอาวุธหลายฉบับโดยวอชิงตันได้มีการอนุมัติการจัดหาเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์และอาวุธอื่นๆใหม่ให้กับเทลอาวีฟเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 มกราคม 2024 การประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสจากกระทรวงกลาโหมอิสราเอลและกระทรวงกลาโหมที่ขึ้นที่วอชิงตัน คณะผู้แทนอิสราเอลนำโดยอธิบดีกระทรวงกลาโหมอิสราเอล เอยาซามี นอกจากนี้ยังมีการประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศและหัวหน้าบริษัทคลังอาวุธขนาดใหญ่ของสหรัฐ ผลลัพธ์คือข้อตกลงของสหรัฐในการจัดหาเครื่องบินรบ F-35 รุ่นที่ 5 25 ลำ เครื่องบินรบ F-15AI 25 ลำ และเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-64 Apache 12 ลำ ทั้งยังมีการอนุมัติการจัดหาอาวุธอื่นๆอีกจำนวนหนึ่งให้กับอิสราเอลด้วย แต่ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติม โดยเมื่อวันพฤหัสบดีช่อง 12 ได้มีการรายงานเยรูซาเล็มโพสต์ยืนยันว่าขั้นตอนต่อไปในข้อตกลงได้รับการเผยแพร่แล้ว ซึ่งเป็นหนังสือยินยอมของสหรัฐ มีข้อสังเกตว่าอิสราเอลมีการส่งคำขอจัดหาฝูงบินขับไล่ F-35 อีกฝูงหนึ่งไปยังสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว โดยวางแผนค่ะที่จะเพิ่มจำนวนเป็น 75 ลำ โดยคาดว่าค่ะจะมีการส่งมอบเครื่องบินได้เร็วสุดในปี 2569 หรือปี 2570 ในขณะที่ก็ยังไม่ทราบกำหนดเวลาที่แน่ชัด ในระหว่างการประชุมค่ะ ซามีมีการแสดงความขอบคุณสหรัฐ ในนามของกาลานรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอล และกระทรวงกลาโหมอิสราเอลสำหรับความมุ่งมั่นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนต่ออิสราเอลสำหรับการสนับสนุนความต้องการด้านกลาโหม